ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเอื้อการนาคบำรุงนะคะมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้เรามี การนวด ลดไขมันในท่าที่ถูกต้องและสวยงามด้วยเนื้อครีมของ TrimOne ฟอร์มูล่าค่ะเป็นท่านวดที่สวยงามและก็ถูกต้องนะคะ นางแบบของเราค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ วิไลวรรณสิมมาค่ะ
นะคะส่วนวันนี้เราก็ มีการนวดสาธิตที่ถูกต้องเชิญนางแบบของเราได้เลยค่ะ นี่เราปิดผ้า ให้นางแบบนิดหนึ่งนะคะ เป็น ท่าที่สวยงาม ค่ะ เป็นโลชั่นกระชับผิวนะคะ นวดวนฝาค่ะเป็นท่าที่หนึ่ง วิธีการนวดของเรา ไม่ต้องนวดแบบรุนแรงนะคะนวดแบบสบายๆเพื่อให้ครีมมันซึมเข้าไปทำงานค่ะ คุณจะให้ช่างนวดหรือว่าคุณจะนวดเองก็ได้นะคะ นวดจนครีมเราซึมหมดแล้วแล้วก็เติมครีมใหม่ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เย็นค่ะ
พอครีมหมดแล้วนะคะ เราก็เติมครีมลงได้เลยค่ะ เติมโลชั่น แล้วก็นวดต่อเนื่องนะคะ ใช้เวลาในการนวด สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ปกติแล้วโลชั่นของเราเนี่ย แค่ทาแบบครีมทาผิวก็ลงนะคะ แต่ถ้าเราต้องการเห็นผลแบบรวดเร็วทันใจ ใช้นวดเลยค่ะ ท่านวดนะคะ เป็นท่านวดที่แบบสบายๆค่ะ ท่าที่หนึ่ง นวดตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ท่าที่สองนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีร่องเอว ท่าที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะ ท่าที่หนึ่ง นวดตามเข็มนาฬิกานะคะ หน้าท้องค่ะ ท่าที่สองก็คือสำหรับคนไม่มีร่องเอว ท่าที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะ และท่าที่สี่เป็นการผ่อนคลาย แล้วเก็บด้านหลังด้วยค่ะ
ต่อไปส่วน
หลังจากเรานวดหน้าท้องเสร็จแล้วนะคะ ต้นขาค่ะ เราก็นวดได้ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไม่ได้ค่ะนิดค่ะ อันนี้เป็นการนวดต้นขานะคะ ขออนุญาตค่ะ ยืดขาก่อนก็ได้ค่ะ โอเค ยืดเลยค่ะ โอเคค่ะ ต้นขาเนี่ยนะคะ เรานวดโกยจากด้านในออกมาค่ะ สำหรับต้นขานิ่มๆ หรือว่าเนื้อนิ่มๆเนี่ย มันจะช่วยการกระชับ
ใช้เวลาในการนวดนานไหมครับต่อต่อจากหน้าท้อง
ใช้เวลาในการนวดถ้าต้องการให้เห็นผลเลย สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ แล้วก็สามารถที่จะวัดได้เลยว่าลงกี่นิ้ว หรือถ้าเราทาแบบครีมทาผิว ทาด้วยตัวเองก็เหมือนกัน
พี่นางแบบรู้สึกสบายไหมครับ
สบายค่ะ
เย็น
ค่ะรู้สึกเย็น
อ๋อครับ นวดต้นขานี่มีมีท่าท่าเหมือนกับที่หน้าท้องไหมครับ
ใกล้เคียงกันค่ะ ต้นขานี้จะ ใช้ครีมใช้โลชั่นเนี่ย แล้วก็ลูบขึ้นอย่างเดียว ให้โกยขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่เราโกยขึ้นเนี่ยจะทำให้ ผิวของเราเนี่ยเหมือนกับแรงโน้มถ่วงอะค่ะ
แล้วขานี่จะนวดได้ แล้วขาด้านหน้านี่ต้องนวดนวดด้วยป่ะจะนวดทั้งสองขา
นวดได้ไหม
ฮะ
ข้างเดียวก็ได้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนวดที่เหลือเราจะนวดเป็นแขนนะคะ
โอเค รู้สึกว่าจะซึมเร็วมากนะครับ
ค่ะ เป็นโลชั่นที่ซึมได้รวดเร็ว ง่ายเหมือนกับครีมทาผิวเลยค่ะ โอเค ขออีกข้างหนึ่งนะคะ
เอาเป็น
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ทาแบบครีมทาผิว หรือว่านวดในหนึ่งชั่วโมง ก็สามารถที่จะวัดได้เลยว่า โลชั่นของเราเนี่ย ลงกี่นิ้วในการนวดแต่ละครั้ง โดยปกติแล้วถ้าลูกค้าต้องการความรวดเร็ว ให้นวดได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าทาแบบทาผิวสบายๆ ก็คือทาแล้วออกกำลังกาย
ทาเองได้
ค่ะ ทาเองได้ค่ะ
ไม่ต้องแรงใช่ไหมฮะการ
ค่ะ นวดแบบสบายๆ หรือว่าทาแบบสบายๆได้เลยค่ะ
หน้าท้องเสร็จต้นขาเสร็จต่อไป
แล้วก็มาเป็นต้นแขนค่ะ
ขอข้อฝ่า
ค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ต้นแขนก็นวดเหมือนกันนะคะ ก็คือให้ใช้ครีมแล้วก็ลูบขึ้นค่ะ
มันจะเหนอะหนักไหมฮะ
ไม่เหนอะหนะค่ะ เย็นสบาย แล้วก็ครีมก็จะซึมหมดเลย ใช้ได้เช้าแล้วก็ตอนเย็น เช้าก็คืออาบน้ำก่อนจะออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยแล้วก็ทาครีมแล้วก็ออกไปทำงานได้เลย และตอนเย็นถ้าเราต้องการออกกำลังกายเพิ่ม ให้ทาครีมเหมือนเดิมแล้วก็ออกกำลังกายได้เลยค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ค่ะ โอเค ขออนุญาตค่ะ อ่าโอเคค่ะ เป็นการนวดโลชั่นแล้วก็ใช้เวลา ไม่นานนะคะแล้วก็เราก็นวดแบบนี้ได้ทุกวันต่อเนื่องจนกว่าลูกค้าจะพอใจค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้โลชั่นด้วยตัวเองค่ะ เชิญค่ะ หยิบครีมเลยค่ะ เป็นการใช้เองที่บ้านนะคะ เริ่มจากต้นแขนได้เลยค่ะ โกยขึ้นบนนะคะ ให้ครีมมันซึม เติมครีมได้ตามความต้องการค่ะ ถ้าเราทาโลถ้าเราทาเยอะ ก็ยิ่งทำให้ลดเยอะค่ะ มีท้องแขนด้วยนะคะ มีด้านข้างแล้วก็ด้านท้องแขนค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ โลชั่นของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูง แค่ทาแบบครีมทาผิวก็ลดนะคะ ทาแบบสบายๆ เติมครีมได้เยอะๆ ตามความต้องการค่ะทาได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ เราต้องการให้ส่วนไหนลดเนี่ย เราก็ทาส่วนนั้นได้เลยค่ะเนื้อโลชั่นของเราเนี่ยซึมง่ายแล้วก็ทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ สบายตัวหลังจากใช้แล้ว โอเคค่ะ แล้วก็เป็นหน้าท้องได้เลยค่ะวนกลมๆแล้วก็โกยขึ้นค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำหนักมือเยอะ ทาแบบครีมทาผิวถ้าคุณอยากให้มีเอวที่สวยงามก็เน้นที่เอวเยอะๆ ได้ตามความต้องการค่ะโกยขึ้นอย่างเดียวนะคะเติมครีมได้ตามความต้องการค่ะโอเคค่ะ แล้วก็มาเป็นต้นขานะคะ ไม่ต้องออกแรงเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราทาเหมือนกับครีมทาผิวได้เลย ครีมซึมง่ายแล้วก็เย็นสบายค่ะ ถ้าเราต้องการให้ไขมันของเราเนี่ยหายไปแบบรวดเร็ว แล้วก็ทาครีมซ้ำแล้วก็ลงได้บ่อยครั้งเท่าที่เราต้องการค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็ทาเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนางแบบค่ะ
สูตรลดกระชับสัดส่วนจากธรรมชาติ สลิมเซฟ สามารถเห็นผลลัพธ์ในทันที ด้วยกลไกการทำงานสองลักษณะ กลไกแรกของสลิมเซฟ คือการทำให้เซลล์ไขมันใต้ผิวหนัง จัดเรียงตัวกันอย่างมีระเบียบมากขึ้น เมื่อสลิมเซฟซึมผ่านผิวหนัง ลงสู่ชั้นไขมันใต้ผิวหนัง ที่มีเซลล์ไขมันจับกันเป็นกลุ่ม รวมทั้งของเหลวที่ถูกกักไว้ สลิมเซฟจะทำงานทันที การนวดจะทำให้เซลล์ไขมันกระจายตัวออกจากกัน สลิมเซฟจึงซึมเข้าสู่เซลล์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น จากทุกทิศทาง ในขณะเดียวกัน ของเหลวที่กักเก็บอยู่ระหว่างเซลล์ ก็จะระบายออกไป เซลล์ไขมันจึงจับเรียงกันอย่างมีระเบียบ และกระชับแน่นขึ้น ความหนาของชั้นไขมันลดลงชั่วคราวอย่างรวดเร็ว ในกลไกที่สอง สลิมเซฟจะช่วยลดขนาดของเซลล์ไขมันลง จากสภาวะปกติ สารจำพวกน้ำตาลจะถูกป้อนเข้าสู่ไมโตคอนเดรีย ซึ่งเปรียบเสมือนเตาเผาอาหารของเซลล์ ได้เร็วกว่าไขมัน แต่เมื่อมีสลิมเซฟอยู่ในเซลล์ไขมัน สลิมเซฟจะกระจายก้อนไขมันให้เป็นขนาดเล็กๆ แล้วช่วยป้อนไขมันขนาดเล็กเหล่านี้ เข้าสู่ไมโตคอนเดรีย ได้เร็วกว่าสารจำพวกน้ำตาล จึงเป็นการเร่งการเผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว เซลล์ไขมันจึงมีขนาดเล็กลง ชั้นไขมันใต้ผิวหนังบางลง สร้างความพึงพอใจให้ผู้ใช้ สามารถวัดผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง จากสัดส่วนที่ลดลงได้ภายในหนึ่งชั่วโมง สลิมเซฟ เพียงทาผ้าเพรียว นวดครั้งเดียวเพรียวทันใจ มีไว้คู่กายเพรียวสบายตลอดกาล